สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะจะยามเช้าเช้าวันศุกร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 กับการวางแผนการเทรดทองคำค่ะสำหรับกราฟทองเช้าวันนี้นะคะ จบด้วยแท่ง day ถอดไส้บนล่างเป็นเขียวค่ะ ลักษณะของกราฟแท่งนี้บอกว่ามีแรงขึ้นต่อนะคะดังนั้นก็แพมวันนี้จึงเลือกเทรดหน้า buy ค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ วันนี้วันศุกร์ค่ะเทรดเดอร์วันนี้วันศุกร์ค่ะ อาจจะขึ้นทั้งสัปดาห์แล้วก็ลงวันศุกร์ก็ได้เหมือนวันศุกร์ที่ผ่านมานะ แต่ว่าเนื่องจาก pattern ของกราฟค่ะยังมองว่าเป็นหน้า buy อยู่ก็แพมจะเลือกเทรดหน้า buy นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะในส่วนของ time frame H4 เช้าวันนี้จบเป็นแท่งเขียวค่ะ H4 7โมงจบเป็นแท่งเขียวนะ แล้วก็เดี๋ยวดูนะคะในส่วนของกราฟอย่างที่บอกว่าถ้าสมมติว่ากราฟวันนี้ค่ะนะคะเขายังมีแรงขึ้นอยู่จะมีโอกาสราคาขึ้น แล้วก็จะไม่หลุดรับนี้นะ เพราะว่าตรงนี้เป็นแนวรับค่ะ ตรงนี้สร้างแนวรับแต่ว่าคือสิ่งที่เห็นคือกราฟเริ่มแบบเขาเรียกว่าอะไร มีการมาทดสอบแนวรับในส่วนของนะคะ มาแตะที่ indicator หรือว่ามาแตะที่ในโซนแนวรับล่างคือแบบพยายามจะลงแล้วแต่ว่ายังลงไม่ได้ ประเด็นก็คือจะมีการ sideway นะคะ แตะ test แนวรับแล้วสุดท้าย ลงไม่ได้ราคาขึ้นต่อ ก็จะทำให้ week นั้นจบเป็นเขียวเต็มแท่ง ถ้าเขียวเต็มแท่งแบบนี้บอกว่ามีแรงขึ้นค่ะ ถ้าดู week แล้วถ้ายังสัปดาห์นี้ยังเขียวแบบนี้อยู่คือยังขึ้นสัปดาห์หน้ายังมองขึ้นได้อีก งั้น วันนี้เราเลือกแนวเทรด buy H4 เขียว H1 ค่ะ เดี๋ยวรอ H1 สักครู่หนึ่งนะ ถ้าไม่ต่ำกว่านี้ก็คือขึ้น ดังนั้นหน้าเทรดชัดเจนวันนี้เลือก buy คาดการณ์ว่า day จบเขียวจะจบเขียว ไม่ตรงแค่ไม่เทรดกอดเงินหนาๆไว้เอาไว้ทำการเทรดในวันต่อไป ยินดีกับทุกกำไร ยินดีกับทุกความสำเร็จของเทรดเดอร์ ขอบคุณที่ทุกคนที่ตั้งใจเรียน และขอบคุณทุกคนที่พัฒนานิสัยแล้วก็วินัยการเทรดของตัวเอง อย่างที่โค้ชแพมบอกไปค่ะบางคนตามหาเทคนิควิธีการเยอะแยะมากมาย แต่พอสุดท้ายแล้วอ้าวเรามีเพชรเม็ดงามอยู่ในมือ คุณแค่เจียระไนนะคะ เจียระไนระบบการเทรดคือมันดีอยู่แล้ว มันไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่สำคัญคือ เราต้องกลับมาที่พฤติกรรมการเทรด ชัดเจนในหน้าเทรด รอคอยท่าเทรดที่ตัวเองชอบและใช่เท่านั้น ไม่ตรงแค่ไม่เทรดนะคะ แค่นี้เองแล้วจะทำให้คุณประสบความสำเร็จและมั่งคั่งร่ำรวยในตลาดนี้นะคะ จงฝึกฝนสิ่งที่คุณมีที่ดีอยู่แล้ว แล้วพัฒนาต่อไปยังไงนะคะ คุณก็สำเร็จและมั่งคั่งในตลาดนี้แน่นอน เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามแล้วก็นะคะกด Subscribe พูดคุยกันในช่องแม่บ้านเทรด Forex ทั้งนะช่องเพจนะคะ ผู้ติดตาม 8 90,000 กว่าท่านนะคะช่อง TikTok นะคะ ทุกช่องทางเลย แล้วก็ YouTube นะคะ 40,000 กว่าท่านก็ขอบคุณทุกท่านเลย ที่เข้ามาติดตามนะคะ ก็ขอให้ท่านนะคะประสบความสำเร็จในอาชีพและที่สำคัญค่ะ ฝึกฝนตัวเองเยอะๆค่ะ จริงๆแล้วคนที่สามารถทำเงินในตลาดนี้ได้นะคะ คือคุณทุกคนนะคะต้องฝึกในเรื่องของการตัดสินใจด้วยนะ ต่อให้รู้ระบบการเทรดเหมือนกันเรื่องการตัดสินใจก็สำคัญ เพราะว่าการตัดสินใจจะเกี่ยวกับในเรื่องของประสบการณ์ คือระบบการเทรดเมื่อเรารู้เหมือนกันแล้วในเรื่องของการตัดสินใจกล้าวางไม้วางหลอดมันจะเกี่ยวกับประสบการณ์ของเทรดเดอร์คนนั้น ถ้าเทรดเดอร์คนนั้นมีประสบการณ์ในตลาดน้อย จะต้องสะสมชั่วโมงบิน เพื่อให้คุณจำท่าเทรดต่างๆ ได้ เพราะคนที่สะสมชั่วโมงบินได้แล้วปุ๊บจะได้ผลลัพธ์มหาศาลแน่นอน แต่ว่าโค้ชแพมอยากจะบอกคนที่เพิ่งเข้าวงการเทรดนิดนึงค่ะ โค้ชทำเห็นมาเยอะแล้วก็คือมาแรกๆก็คือนะคะ ฝึกฝนตัวเองตอนแรกยังไม่ได้อัพกำไรหรือไม่ได้เงินมากแต่เป็นคนที่จดจำท่าเทรดและพัฒนาตัวเองตลอดเวลาทุกวันนี้สามารถคว้าเงินล้านในตลาดต่อวันเป็นธรรมดาสุดยอดมากเลยเก่งมากๆแรกๆคืออยากให้ทุกคนโฟกัสที่เทคนิคก่อนเทคนิคคือจำเทคนิคและความรู้ให้ตัวเองเข้าใจในวิธีการทั้งหมดหลังจากนั้นฝึกฝนในเรื่องของการพัฒนาหลอตและการกล้าตัดสินใจในเรื่องการวางหลอตและถือกำไรมีคนพิมพ์มาถามว่าแพรว่าอยากได้จุดแม่นค่ะอยากได้จุดแม่นต้องบอกว่าจริงๆคนที่ได้จุดแม่นหรือว่าได้ราคาที่ดีแล้วกล้าถือคือ คนเหล่านั้นเขารู้ค่ะว่ากราฟตรงนี้มันขึ้นกราฟตรงนี้มันลงถ้าคุณอยากได้จุดแม่นคุณต้องไปเรียนกับคนที่รู้ค่ะเพราะเนื้องานที่เกิดขึ้นคนที่รู้ว่ากราฟจะขึ้นจะบอกคุณได้ว่ากราฟจะขึ้นแล้วนะเข้าบายได้ นะคะดังนั้นสิ่งที่คุณต้องรู้คือคุณต้องรู้เหมือนคนที่รู้นั่นนะคะแปลว่าอะไรคุณต้องไปเรียนรู้จากคนที่รู้ค่ะนะอันนี้คือคำตอบนะคะซึ่งบางทีบางคนบอกว่าอยากได้จุดแม่นอยากได้จุดแม่น คุณต้องไปเรียนจากคนที่รู้จุดแม่นค่ะ มันจะทำให้คุณง่ายค่ะเพราะว่าในเนื้องานเนี่ยมันไม่สามารถบอกได้ว่าเฮ้ยบายราคานี้แล้วขึ้นคุณต้องไปอาศัยการดูแท่งเทียนแล้วดูว่ามันจะย่อประมาณไหนยังไงแล้วจะขึ้นประมาณไหนนะคะนี่แหละค่ะสำคัญมากๆเลยอย่างนั้นอยากประสบความสำเร็จนะคะอยากได้ทางลัดไปถามคนที่รู้ไปเรียนรู้จากคนที่รู้ค่ะจะช่วยให้คุณเข้าใจและร่ำรวยได้ไวแต่ถ้าคุณศึกษาด้วยตัวเองก็ใช้เวลา 2-3 ปีก็ฝึกฝนต่อไปเป็นกำลังใจทุกคนขอทุกคนประสบความสำเร็จในอาชีพสำหรับใครที่เจอแล้วก็ยินดีด้วยขอทุกคนฝึกฝนต่อไปและตั้งใจเรียนในสิ่งที่คุณนะคะได้ตั้งใจเรียนและก็ฝึกตัวเองให้ตัวเองประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่และเอาชนะความกลัวในตัวตนให้ได้เพราะความกลัวคือการหยุดยั้งความมั่งคั่งและความสำเร็จค่ะฝากไว้นะคะคลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปสำหรับวันนี้ไม่มีคลาสซูมค่ะขอบคุณทุกคนที่มาเรียนคลาสซูมตลอดระยะเวลา3วันของสัปดาห์นี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าและสำหรับใครที่อยากเป็น VIP ที่อยู่ในกลุ่มไลน์ตลอดเป็น VIP ทุกวันก็คือ1นะคุณต้องเรียนคลาสค่ะไม่ว่าจะเป็นคลาส พื้นฐานซูมนะคะซึ่งจะสอนวันที่ 8-9 มีนานี้รุ่น 5 พื้นฐานซูมรุ่น 5 นะสอน 8-9 มีนานี้แล้วก็นะคะมี คอร์สทอง 5 นาทีเรียนออนไลน์นะสามารถลงทะเบียนได้เลยแล้วก็คอร์สทอง 5 นาทีเจอตัวเรียนวันที่ 11-12 พฤษภาคมที่จังหวัดขอนแก่นสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้คุณจะสามารถอยู่ในกลุ่มไลน์ได้ตลอดทั้งปีส่วนใครที่เรียนทอง 5 นาทีจะได้ถึงพฤษภาปี 69 อันนี้คุ้มมากเลยใครสนใจก็นะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์แอดของทีมงาน @140lvjys แล้วก็นะคะ ไลน์แอดโค้ชธนโรจน์นะคะคลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปขอบคุณทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ